สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังทุกๆท่านนะคะ วันนี้ค่ะมาพบกับช่องจูเนียร์4พระบ้าน EP นี้จะเป็น EP ที่ 728 แล้วนะคะ วันนี้มีพระบ้านๆราคาแบ่งปันจับต้องได้ มาในราคาเดียวนะคะ องค์ละ 500 บาท ขอให้พี่ๆค่ะดูให้ใช่ดูให้ชอบให้ถูกใจแล้วค่อยปิดนะคะ ชื่นชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้โทรสายด่วนสายตรงเข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ ทางร้านจัดส่งให้ฟรีมีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ แอดไลน์เข้ามาเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์ได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการกับพี่ๆทุกท่านนะคะ พระทุกรายการเป็นพระของทางที่บ้านน้องเองนะคะ องค์ไหนที่น้องพูดผิดจำผิดนะคะ น้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนนะคะ พี่ๆรบกวนเวลาไม่นานค่ะ ไปแบบรวดเร็วกันเลยนะคะ วันนี้รักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆกันนะคะ กติกาของทางร้านนะคะ ทุกรายการจะมีหมายเลขกำกับชัดเจน สมมติว่าพี่ๆนะคะ ต้องการปิดรายการนี้นะ หมายเลขที่ 20 ให้พี่ๆค่ะ แจ้งน้องว่าต้องการปิดรายการที่ 20 นะคะ EP ที่ 728 ช่องจูเนียร์4พระบ้านนะคะ เพียงง่ายๆเท่านี้เลย น้องจะได้ทำการจัดส่งสินค้าให้กับพี่ๆทุกท่านได้อย่างถูกต้องแล้วก็รวดเร็ว ไม่มีผิดพลาดอย่างแน่นอนค่ะ 50 รายการวันนี้พร้อมแล้วนะคะ ขนมาให้พี่ๆรับชมรับฟังกันแบบยาวๆ มีทั้งเนื้อดินชินผงรูปหล่อเครื่องรางแบ่งปันนะคะ ราคาถูกจัดส่งฟรีทุกบ้านทุกออเดอร์ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมที่รายการแรกกันเลยค่ะ การที่1นะคะ องค์นี้จะเป็นพระปุหนังค่ะพี่ๆ องค์นี้จะเป็นพระปุหนังพิมพ์เป็นพิมพ์ยืนประธานพรนะคะ เนื้อชินลงทองดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ รายละเอียดนะคะ จะดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่2หมายเลขที่2นะคะ พี่ๆองค์นี้เป็นพระปทุมมาศหลวงปู่นามนะคะ วัดน้อยชมพูจังหวัดสุพรรณบุรี มาพร้อมกับห่วงเชื่อมเดิมนะคะ ใบหน้าดูคมชัด ใบหน้านะคะดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ค่ะ ดูชัดเจนสวยงามแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจรีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีเป็นหมายเลขที่2 ต่อไปเป็นหมายเลขที่3ค่ะ เลขที่3นะคะ องค์นี้จะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆ จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีกรุงเทพ มวลสารนะคะดูชัดเจนนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ มวลสารดูชัดเจนแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้หรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลย เป็น พระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะเลี่ยมกันน้ำกรอบแกะลายสวยๆแบบนี้เลย มวลสารดูชัดเจนนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรี ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 4 ค่ะ หมายเลขที่ 4 องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแดงนะคะ ปี 2503 พร้อมกับเลี่ยมกันน้ำนะคะ สวยงามแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทนะคะ วัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรี ด้านหลังจะเป็นหลังยัน ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันนะคะ ส่วนด้านหน้าใบหน้าดูคมดูชัด องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 5 หมายเลขที่ 5 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่โตเนื้อทองแดง ปี 2511 วัดประดู่ฉิมพีเลี่ยมกันน้ำนะคะ กรอบแกะลาย ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ส่วนด้านหน้า ใบหน้าดูคมดูชัด พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ 6 ค่ะ หมายเลขที่ 6 องค์นี้นะคะ พี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เนื้อทองแดงปี 2510 วัดประดู่ชิมพี ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ เป็นเหรียญเก่าเหรียญแก่เหรียญโบราณนะคะ พี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำนะคะ แกะลายแบบนี้เลยสวยงามมากๆ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกันอยู่ที่ราคา 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 7 หมายเลขที่ 7 องค์นี้นะคะ เป็นพระกิ่งพิมพ์ห่มคลุม เป็นพระกิ่งพิมพ์ห่มคลุมเนื้อสำริดวัดบวรนิเวศ ใบหน้าดูคมดูชัดสวยงามแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จัดส่งให้ฟรีใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 8 องค์นี้นะคะ จะเป็นพระสมเด็จ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังโฆสิตารามนะคะ ถักเชือกลงรักปิดทอง สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ผิวจะเป็นผิวแห้งมวลสารรอบองค์ดูชัดเจนนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ผิวจะเป็นผิวแห้งแบบนี้เลยนะคะ ทั่วทั้งองค์พี่ๆท่านไหนสนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์น้องจะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ 9 หมายเลขที่ 9 องค์นี้เป็นรูปหล่อพระพุทธเชียงแสน พิมพ์สิงห์หนึ่งนะคะ เนื้อเป็นเนื้อโลหะสำริดทอง ใบหน้าดูคมชัด ใบหน้าดูคมดูชัดสวยๆแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆหายากมากๆแล้วนะ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 10หมายเลขที่ 10 นะคะ องค์นี้เป็นพระกิ่งนะคะ วังหน้า เนื้อสำริดทองวัดบวรนิเวศ เป็นเนื้อสำริดทองนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 500 บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้ใต้ฐานนะคะ ต่อโค้ดวังหน้า องค์นี้พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ 11หมายเลขที่ 11 นะคะ องค์นี้เป็นพระศรีวลีนะคะ เนื้อผงพายกุมาร หลวงปู่ทิมวัดละหารได้จังหวัดระยองนะคะ ผิวจะเป็นผิวประมาณนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 500 บาท สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 12 องค์นี้จะเป็นพระมเหสวน กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรี จะเป็นพระมเหสวนพิมพ์สองหน้า เนื้อจะเป็นเนื้อลมดำองค์นี้นะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ใบหน้าดูชัดเจนนะคะ ทางด้านหน้าและด้านหลังแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์เป็นเบอร์โทรเดียวกัน สามารถแอดไลน์เข้ามา เพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 13 หมายเลขที่ 13 นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโย เป็นพระสมเด็จนะคะ วัดเกตชัยโยนะคะ พี่ๆผิวเป็นผิวแห้งมวลสารรอบองค์ดูชัดเจนนะคะน่าเก็บสะสมมากๆเลย รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจนพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ 14หมายเลขที่ 14 องค์นี้นะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวด เนื้อสำริดทองใบหน้าดูคมดูชัดสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะตอกโค้ดเฉลิมพล 05 พี่ๆท่านไหนสนใจองค์นี้อยากบูชาต่อหรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมที่ชัดเจนในแต่ละองค์ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 15 ค่ะ หมายเลขที่ 15 นะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นพระสมเด็จจิตรลดา ด้านหลังต่อโค้ดหมายเลข 9 เนื้อสำริดทองนะคะ สวยๆแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 500 บาท จัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 16 หมายเลขที่ 16 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน เป็นพิมพ์นิยมนะคะ พี่ๆวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ มีคราบยาเดิมแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดแบบนี้เลย ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ 17 องค์นี้น่าเก็บสะสมมากๆเลยค่ะ เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหมเนื้อทองแดงวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ ใบหน้าดูคมดูชัดมียันดูชัดเจนนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังเต็ม สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆน่าเก็บสะสมมากๆค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ 18 หมายเลขที่ 18 องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะ พิมพ์อาปาเช่ วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีมีคราบยาเดิม ใบหน้าดูคมดูชัดรายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจนนะคะ พี่ๆน่าเก็บสะสมมากๆ ด้านหลังเป็นหลังเตารีดนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังเตารีดค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 0826205910 เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์เป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ 19 หมายเลขที่ 19 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังหนุมานเชิญธงวัดโคสิตารามค่ะ เป็นหลังหนุมานเชิญธงแบบนี้เลยมาพร้อมกับเลี่ยมจับขอบพลาสติกเดิมนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดเม็ดตาดูชัดเจนแบบนี้เลยเหรียญเป็นเหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะ ของที่บ้านน้องเอง แต่ว่ารายละเอียดดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังพี่ๆท่านไหนสนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 20 หมายเลขที่ 20 นะคะ องค์นี้ค่ะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์เล็ก วัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ด้านหลังจะเป็นหลังหนังสือตัวหนังสือดูเป็นแท่งชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อน้องสายด่วนสายตรงเข้ามากันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ เม็ดตาดูคมชัดแบบนี้เลย ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 21 ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระชัยวัฒน์ออกวัดหัวงิ้ว หลวงพ่อเดิมนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมดูชัด องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ เป็นของเก่าของโบราณหายากมากๆแล้วนะ องค์นี้พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ 22 องค์นี้เป็นพระปิดตา เป็นพระปิดตาเนื้อเม เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทอง หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยจานนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อสำริดทองสวยงามแบบนี้เลยค่ะ น้องแบ่งปันให้อยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ 23 ค่ะ องค์นี้จะเป็นรูปเหมือนปั๊ม หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจน น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ 500 บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆสวยงามแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 24 ค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็นรูปเหมือนปั๊ม หลวงพ่อลุ่งเขาเหล็กวัดบางแหวนรุ่นแรกปี 2500 ใบหน้าดูคมดูชัดเม็ดตาดูชัดเจน ด้านหลังนะคะพี่ๆขาด้านหลังจะเป็นหลังแบบนี้เลยเป็นหลังเต็ม น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยค่ะพี่ๆน่าเก็บสะสมมากๆเลย ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่ 25 หมายเลขที่ 25 นะคะ องค์นี้จะเป็นพระปิดตา เป็นพระปิดตานะคะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเนื้อเป็นเนื้อผงคุกลัก ผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะ มวลสารรอบองค์จะดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ เป็นพระเก่าๆเดิมๆนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังแบบ เป็นผิวแห้งทั่วทั้งองค์เลย น้องแบ่งปันให้นะคะ อยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท จะส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 26 หมายเลขที่ 26 นะคะ องค์นี้ค่ะเป็นพระสมเด็จจิตรลดา ด้านหลังเป็นหลังพญาครุฑนะคะ เนื้อโลหะสำริดทอง เนื้อจะเป็นเนื้อโลหะสำริดทองเป็นหลังพญาครุฑสวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 27 หมายเลขที่ 27 นะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตา เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงคาราม องค์นี้นะคะหายากมากๆแล้วค่ะพี่ๆ รายละเอียดรอบองค์จะดูชัดเจนประมาณนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท องค์นี้ไม่ค่อยมีแล้วนะ นานๆทีจะมีมาจะมีเจอนะคะพี่ๆ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จะส่งให้ฟรีทุกบ้านทุกออเดอร์เลย ถ้าสนใจนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 28 หมายเลขที่ 28 องค์นี้นะคะ พี่ๆขาจะเป็นพระผงหลวงพ่อปานนะคะ เป็นพิมพ์ปากัดวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อผงเนื้อดินแบบนี้เลย มวลสารรอบองค์ดูชัดเจนนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ สภาพดูสวยสมบูรณ์ไม่แตกไม่หักเลย ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 29 ค่ะ หมายเลขที่ 29 นะคะ องค์นี้เป็นพระคงกู่เก่าจังหวัดลำพูน ผิวเป็นผิวแห้งนะคะ รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 500 บาท พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีเลย ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 30 องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง องค์นี้นะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อรมดำใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรี ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 31 หมายเลขที่ 31 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเหรียญนะคะ เนื้อกระไหลทองวัดบาง เป็นวัดบางละหง จะเป็นวัดบางละหง เป็นเนื้อทองแดง ใบหน้าดูคมดูชัด ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังยัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ พี่ๆ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ 32 หมายเลขที่ 32 นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็น เหรียญกนกข้างหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์ ใบหน้าดูคมดูชัดเม็ดตาดูชัดเจนนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยัน องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ 500 บาท สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 33 ค่ะ หมายเลขที่ 33 องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญเซียนโต วัดช้างให้นะคะ จังหวัดปัตตานี เป็นเนื้อทองแดงรมดำ ใบหน้าดูคมดูชัดแบบนี้เลยค่ะ ใบหน้าดูคมดูชัด เม็ดตาดูชัดเจน ด้านหลังเป็นพระครูวิไลโสพลหลวงปู่ทิมนะคะ เม็ดตาดูชัดเจนแบบนี้เช่นกันเลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ สายด่วนสายตรงหาน้องได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 34 หมายเลขที่34องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญเสือเพ่นนะคะ จะเป็นเหรียญนะคะ เสือเพ่น หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ จังหวัดนครปฐมเนื้อจะเป็นเนื้อกระไหลเงินใบหน้าดูคมดูชัดแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันพี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมติดต่อน้องสายด่วนสายตรง เข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบแชทพี่ๆท่านไหนที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาได้เช่นกันค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนส่วนด้านหน้าใบหน้าดูคมดูชัด ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่35หมายเลขที่35องค์นี้เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิม ปี 2517 เนื้อกระไหลทองวัดละหารไร่จังหวัดระยอง ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันพี่ๆท่านไหนสนใจองค์นี้ อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน500บาทจะส่งให้ฟรีค่ะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่36หมายเลขที่36นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ เกาะพะงัน เนื้อจะเป็นเนื้อกระไหลทองวัดอัมพวันจังหวัดสุราษฎร์ธานี ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนส่วนด้านหน้าค่ะ ใบหน้าดูคมดูชัดเป็นเนื้อสำริดทอง สวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน500บาท น่าเก็บสะสมมากๆเลย เหรียญดูคมดูชัดรายละเอียดดูชัดเจนทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่37หมายเลขที่37องค์นี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ผ่านนะคะ วัดป่าประทีปบุญญาราม เหรียญเป็นเหรียญเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมดูชัด เม็ดตาดูชัดเจนนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่38ค่ะหมายเลขที่38องค์นี้จะเป็นเหรียญนะคะ เลื่อนสัมมณศักดิ์หลวงปู่ทวด ปี 2508 เนื้อทองแดงรมดำวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ใบหน้าดูคมดูชัดสวยงามมากๆค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลังพระครูวิไลโสพลหลวงปู่ทิม ใบหน้าดูคมชัดเม็ดตาดูชัดเจนแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปัน500บาท รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่39หมายเลขที่39องค์นี้นะคะ พี่ๆขาจะเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ ในงานศพปี 2466 หลวงพ่อหัว วัดกลางวังเย็นนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดง ใบหน้าดูคมดูชัด ด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปัน500บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่40ค่ะ องค์นี้จะเป็นเหรียญกลมเหรียญใหญ่ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ วัดบางกระเบา ใบหน้าดูคมดูชัดด้านหลังค่ะพี่ๆรายละเอียดจะดูชัดเจนแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ เป็นหมายเลขที่ 40 ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 41 ค่ะ หมายเลขที่ 41 องค์นี้จะเป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิม เป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมปี 2518 เนื้อทองแดงผิวไฟวัดอาหารได้จังหวัดระยอง ใบหน้าดูคมดูชัดลงยาสวยงาม ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 42 หมายเลขที่ 42 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ หลวงปู่ทิมปี 2518 เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟวัดอาหารได้จังหวัดระยองด้านหลังเป็นหลังยันค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนส่วนด้านหน้าค่ะ ใบหน้าดูคมดูชัด เม็ดตาดูชัดเจนแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ 43 หมายเลขที่ 43 องค์นี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม เนื้อเป็นเนื้อสำริดนะคะพี่ๆ เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 500 บาท เป็นเนื้อสำริดเงินวัดหนังราชวรวิหารนะคะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จะส่งให้ฟรีทั่วประเทศเลยนะคะพี่ๆ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 44 หมายเลขที่ 44 องค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดทองเช่นกัน เป็นของหลวงปู่นาคนะคะ วัดห้วยจระเข้มีรอยจานนะคะพี่ๆ องค์นี้นะคะจะมีรอยจานสวยๆแบบนี้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรี พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ 45 หมายเลขที่ 45 องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม ปี 2482 เนื้อทองแดงรมดำวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยน้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ 46 หมายเลขที่ 46 องค์นี้จะเป็นล็อกเก็ตนะคะ หลวงปู่ทิมวัดอาหารได้จังหวัดระยอง สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆน่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ติดต่อน้องสายด่วนสายตรงเข้ามากันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์เป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 47 หมายเลขที่ 47 องค์นี้เป็นเหรียญเม็ดแตงนะคะ เนื้ออัลปาก้า เป็นเหรียญเม็ดแตงนะคะ เนื้ออัลปาก้าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ด้านหลังเป็นพระครูวิไลโสพลหลวงปู่ทิมใบหน้าดูคมดูชัด แบบนี้เลยนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์น้องจะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 48 หมายเลขที่ 48 องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญแจกแม่ครัว หลวงพ่อเดิมเนื้ออัลปาก้าวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ เนื้อจะเป็นเนื้ออัลปาก้าสวยๆแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมดูชัด ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่ 49 หมายเลขที่ 49 องค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมพิมพ์ว่าวจุฬาเล็กลงรักปิดทองวัดสะพานสูง ผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจนค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ 50 ค่ะ หมายเลขสุดท้ายของ EP นี้ องค์นี้นะคะพี่ๆจะเป็นพระขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นพิมพ์เล็กปี 2515 วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายละเอียดรอบองค์จะดูชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นหลังยัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้ ให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทจะส่งให้ฟรีเป็นหมายเลขที่ 50 ค่ะ ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ พี่ๆก็ครบทั้งหมด 50 รายการแล้วนะคะ น้องต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปเลย ชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้นะคะ ติดต่อน้องสายด่วนสายตรงเข้ามากันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 ผิดพลาดประการใดน้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ พรุ่งนี้เวลาเดิมนะคะ จะมีพระอะไรสวยๆ มาให้พี่ๆรับชมรับฟังกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆกันสำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ